ท่านสุรินทร์บอกว่า
เฮียยักษ์ไม่ใช่หมา
เราเจอยักษ์ดุร้ายระวังตัวไว้นะท่านสุรินทร์บอกว่าให้เดินทางมาในทิศบุรพา
ก็พี่บอกว่าให้ดุก็ต้องดุ
ต้องเป็นถ้ำนี้แน่ๆเลย
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
ที่เนื้อคู่ของเราจะอยู่ข้างในเจ้ายักษ์สองตัวนี้จะคลายความสงสัยให้กับเราได้แต่ถ้าทางดุร้ายขนาดนี้คงพูดจากับมันไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเราจะใช้เวทมนต์ที่เรียนมาเป่าใส่ ให้มันใจดีให้มันใจเย็นขึ้นกว่านี้ แล้วท่องมนต์เพื่อเสกใส่ จากยักษ์ดุร้ายให้ใจด
ดูแลด้วยใครเข้ามาเราต้องจับมันอย่างนี้ทั้งหม่ด
ี ค อยๆ พาที ดีกับเราสาธุโอมเพียง เพียง มันจะค่อยๆใจเย็นเวลามันเจอมนต์นี้เข้าไป เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ยังดุร้ายอยู่เลย
พง ยักษ์สูบกัญชาเหรอ
มันโดนมนต์มันโดนมนต์
น้องชาย
เห็นว่ามองเราเป็นน้องชายแล้ว
คุย
ท่านยักษ์พญายักษ์ทั้งสอง
คุยกับกูเหรอ
เออ ไอ้ คุณมา น้อง
ครับพี่
มีขนมชั้นบ้างไหม
ไม่ได้พกมาพระโทษ
อ่ะ
ท่านพญายักษ์
เออ
นี่
ขอช็อกโกแลตหน่อย
ท่านทั้งสองเนี่ยดูแลถ้ำทองนี้เข้าไว้แสดงว่าถ้ำทองนี้ต้องมีความสำคัญหรือมีสิ่งสำคัญอยู่ด้านในใช่ไหมครับ
ใช่
หน้าหวานเจี๊ยบเลย ใส่สิ่งนี้แล้วเหรอ
สงสัยมนต์กูจะใส่คาถาหนักไปหน่อย เอาให้กำลังดีแล้วกัน เพี้ย
ลืมกดสิมึงไง
ท่านพญายักษ์ทั้งสอง
หายเล่นลิเกไม่รู้เรื่องลืมกดสิมึงอะ
กูกดไม่ติด แน่พนม
เป็นใครเนี่ย
เราชื่อว่าจันทโครพเรามาดีเราไม่ได้มาร้าย
จะ มาดีเปล่า
เพราะแต่ท่านทั้งสองคนเถอะ
อ่ะ
ทำไมมาดูแลปากถ้ำอยู่เช่นนี้ไม่มีอะไรทำกันเลย
เราสองคน
เรานี่ มาทำงานมาทำงาน
ใช่ เราได้ว่าจ้างจากเท้านาคา จ้างเราสองคนให้มาเฝ้าหน้าถ้ำ
ใช่มาทำงาน
เราก็เลยต้องเฝ้าถ้ำมอง
เฮ้ย
นี
ทำท่อง
ตกลงเป็นยักษ์หรือเป็นรปภเนี่ยเขาจ้างมาเฝ้าถ้ำแบบเนี้ย
ยักษ์เนี่ย ยักษ์
ไอ้ลม
นี่เอางี้แล้วกัน
ทำไม
ใจดีแล้วใช่ไหมใจเย็นแล้วใช่ไหมนั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อน
ใจดีแล้ว
ยักษ์อย่างท่านน่ะคงไม่ค่อย
อะไร นี่ขออะไรอย่างได้ไหม
อะไร
นี่ใครเนี่ยหมากระเป๋าหรือเปล่า
ใช่
จำเป็นไหม
องครักษ์ของเรา จำเป็นทำไมอ่ะ
ทำไมจะเป็นขอแดกได้ไหม
ใจเย็นก่อน
กำลังหิวในชั่วโมงนี้
การกินเนื้อมนุษย์แต่มันเป็นบาปเข้าใจไหม
บาปเหรอ
ใช่
มันจะบาปตรงไหนเราสองคนเกิดมาก็กินแต่เนื้อมนุษย์เนื้อสัตว์
ใช่
นี่ท่านทั้งสองเราถามอะไรหน่อยสิในถ้ำทองนี้มีอะไรดีเหรอถึงต้องมาเฝ้าถ้ำแบบนี้
เราจะบอกอะไรให้ก็ได้
ใช่
ในถ้ำทองเนี่ยมีนางอยู่คนหนึ่งสวยประดุจอย่างกับนางฟ้า
โอ้โห
ให้นามว่าแม่นางมุจลิน ได้ถูกเท้านาคาเนี่ยจับมาขังอยู่ในถ้ำทอง แต่ว่าข้างในนี่นะ อยู่แบบสบายมากเลยนะ
จะสบายได้ยังไงถูกกักบริเวณอยู่เช่นนี้
ข้างในเนี่ยมีของกินของใช้ที่หลับที่นอนนี่นุ่มนอนสบายกว่าคนอยู่ข้างนอกอีก
สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ครบครันยิ่งกว่าแมคโครอีกนะ
แต่ท่านยักษ์ทั้งสองจงฟังข้า
ทำไม
ว่า
ใครก็ตามที่โดนกักบริเวณเช่นนี้คงหาความสุขได้ยากยิ่งและยิ่งท่านทั้งสองคนเนี่ยถูกหลอกใช้มาเฝ้าถ้ำเนี่ยยักษ์ตัวอื่นเนี่ยรู้ไหมเขาไปหาความสุขเขาไปหายักษ์ตัวเมียทำอะไรกันสนุกเป็นสุขไปแล้ว
เฮ้ย มียักษ์ตัวเมียด้วยเหรอ จริงเหรอ
เอ้ามีสิ
เฮ้ยทำไมเราสองคนมาอยู่อย่างนี้แล้ว
นั่นน่ะสิ
นี่แล้วท่านรู้ใช่ไหมว่าการเอาคนมากักเข้าไว้แบบนี้มันเป็นบาป
เฮ้ย
ไม่รู้
<laughs> แล้ว
เขาว่าจ้างมาแล้วก็มา
เนี่ยวันนี้เป็นวันอะไรรู้ไหม
วันนั้นอะไร
วันนี้มนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระใหญ่เป็นวันที่มนุษย์เนี่ยเขาไปทำบุญกันเขาไม่ทำบาป
มันพระใหญ่ เราไม่รู้หรอกจะบาปบุญเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกท่านรู้ไหมล่ะ
ท่านที่ทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าบาป
อ่ะแล้วบุญเป็นไง
ถ้าอยากรู้ว่าบาปบุญเดี๋ยวเราจะสอนให้ท่านดูไอ้แปะกระจกมา
จริงป่ะ
จริงเหรอ
มนุษย์เนี่ย เขากลัวการทำบาปเพราะเขาชอบการทำบุญเพราะคนทำบาปเนี่ยจะต้องตกนรก
เฮ้ย ไอ้
ตก
หมกไหม
โดม
นรกถ้าอย่างยักษ์แต่พวกฉันต้องตกนรกไหมอ่ะ
ใช่ ถ้าแกทำบาปแกต้องตกนรกสิ
ตก มึงเอากระจกหรือมึงเอาสายเอเชียมาเนี่ย
แกถือไว้
มันจะเล็กไปหรือเปล่า
อ่ะ ดูนะ คำว่าบาปคำว่าบุญเนี่ยมันดูกันง่าย
ยังไง
ดูไง
ๆบุญเนี่ยเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งสวยงามเป็นสิ่งน่ารักแม้แต่การพูดถึงเนี่ยมันก็ยังแสดงออกฉันจะพูดคำว่าบุญให้แกดูแล้วแกดูหน้าฉันนะ
ทำไมเอียงไปข้างนี้อ่ะ
บุญ
นะ
บุญ
มึงถือเซ
บุญ เป็นไงหน้าฉันปากฉันเป็นไง
มึงมานี่
อ่ะแกลองดู
ดูดิดูดิ
บุญ
เฮ้
บุญ
ย
แล้ว
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
บุญ ปากน่ารักไหม
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เอ๊ะมึงอย่ามานี่ดิ
อ่ะลองทำดู
ทำ
บุญ
เฮ้ยกูด้ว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 ย
บุญ บุญ
บุญ บุญ ชู
น่ารักน่ารัก
โหอาร์ตมีนะ